Welcome to Finnomena Podcast. Unlock your investment potential.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Monthly Digest รายการที่จะมาเล่าถึงมุมมองการลงทุนที่น่าสนใจ พร้อมกองทุนแนะนำประจำเดือน ดำเนินรายการโดยผมพีท Portfolio Specialist
ครับผมอ้นวีรพลบางแวก Portfolio Specialist ครับ
สำหรับมุมมองการลงทุนประจำเดือนพฤศจิกายนนี้คือ Stagflation Check Check Up ตรวจสุขภาพเงินเฟ้อและเศรษฐกิจ ร้อนแรงแค่ไหนพร้อมกลยุทธ์การลงทุนครับผม ซึ่งมุมมองการลงทุนในเดือนนี้จะเป็นเช่นไร เรามารับฟังกันได้เลยครับ
ครับผมก็ต้องขอเริ่มเดือนกันก่อนนะครับกับไฮไลท์ที่เราติดตามมันกว่าครึ่งปีนะครับสำหรับตัว คิว อี Tapering นะครับในที่สุดแล้วเฟดก็ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าจะลด คิว อี ลงนะครับหรือว่า คิว อี Tapering เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์นะครับโดยแบ่งเป็นการลดการซื้อพันธบัตรลงไป หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ต่อเดือนและเป็น เอ็ม บี เอส ครับเกี่ยวกับสินเชื่อบ้านเนี่ยอีก ห้าพัน ล้านดอลลาร์ต่อเดือนครับรวมทั้งหมดแล้วจะลดไปทั้งหมดต่อเดือนนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ต่อเดือนนะครับซึ่งการลดดังกล่าวเนี่ยมันจะทำให้ คิว อี ที่เราได้รับมาโดยตลอดตั้งแต่โควิดที่ผ่านมานะครับก็จะไปสิ้นสุดลงนะครับในเดือนมิถุนายนปีหน้านะครับหรือประมาณกลางปีหน้าเนี่ยแหละครับ คิว อี ทั้งหมดที่เคยเข้ามาก็จะหายไปนั่นหมายความว่าตลาดที่เราอยู่กันมาเนี่ยที่มี liquidity มีสภาพคล่องเข้ามาตลอดเนี่ยครับ liquidity ก็จะหมดลงไปจะไม่เติมเข้ามาแล้วในช่วงกลางปีหน้านะครับมากไปกว่านั้นครับเดี๋ยวเราจะต้องไปติดตามกันว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีการขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่านะครับซึ่งมุมมองมันค่อนข้างจะยาวครับประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนเลยซึ่งอะไรๆก็เปลี่ยนไปได้ครับในเวลาขนาดนั้นในโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้ดังนั้นแล้วติดตามเป็นระยะดีกว่าครับเกี่ยวกับมุมมองการขึ้นดอกเบี้ยในอนาคตดูจากสัญญาณการประชุมครับแล้วก็การพูดออกมาของเจอโรม โพเวลนะครับในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะครับไปต่อกันที่เรื่องของการประกาศผลประกอบการนะครับไตรมาสที่สามก็ออกมากันเรียกว่าเยอะกันพอสมควรแล้วพอที่จะมองเห็นว่าแนวโน้มตลาดจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งในรูปที่เราเห็นกันมานะครับก็เป็นตัวเลข earning หรือกำไรต่อหุ้นนะครับว่าประกาศออกมาแล้วเนี่ยดีกว่าที่คาดขนาดไหนนะครับเราจะเห็นว่าก็ทั้ง Stock หกร้อย ของยุโรปครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ของสหรัฐแล้วก็ Topic ของญี่ปุ่นเนี่ยก็มีการประกาศ earning ที่ร้อนแรงเลยทีเดียวมากกว่าที่คาดมาโดยตลอดนะครับแม้ในระยะหลังเนี่ยก็คือ quarter สาม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็เริ่มลดลงมาแล้วครับก็คือเราสรุปได้ว่าตลาดเนี่ยยังแข็งแกร่งอยู่ผลประกอบการยังเติบโตอยู่นะครับเอ่อแม้จะเซอร์ไพรส์หรือว่าแม้จะมากกว่าที่คาดน้อยลงเรื่อยๆนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่าหนึ่งก็คือเป็นความคาดหวังที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆด้วยแหละครับนะครับเลยทำให้ไอ้คาดการณ์เนี่ยมันก็ถูกปรับเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับผลประกอบการก็ก็เลย beat คาดคาดการณ์นะไม่ไม่ได้สูงมากขนาดนั้นครับอย่างที่สองคือ ด้วยฐานปีที่แล้วที่ช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยของปีที่แล้วมันค่อนข้างจะสูงด้วยแหละครับมันเลยทำให้การเติบโตเนี่ยอัตราการเติบโตเลยไม่ดู ดูว้าวๆดูเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เหมือนในช่วงต้นปีที่ผ่านมาหรือว่าช่วงปลายปีก่อนนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งแต่ถ้าดูเพียงแค่ตัวของผลประกอบการหรือบริษัทเองเนี่ยภาพรวมในอนาคตยังดูเติบโตอยู่นะครับ เราไปกันต่อนะครับที่ อันนี้ครับเป็นเรื่องของ พี เอ็ม ไอ กันบ้างนะครับก็ไปดูผลสำรวจ ผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อจัด จัดจ้างนะครับของหลายๆประเทศทั่วโลกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางสหรัฐหรือว่าทางเวียดนามไทย ยุโรปญี่ปุ่นแล้วก็จีนนะครับรวมไปถึงอินเดียด้วยเราจะไปดูกันหน่อยครับว่าภาพในอนาคตที่เขาถามมาเนี่ยยังเป็นการเติบโตหรือไม่โดยที่วิธีการดูของตัวเลขดัชนีนี้เนี่ยคือ พี เอ็ม ไอ ต้องมากกว่าห้าสิบขึ้นไปครับถ้ามากกว่าห้าสิบเนี่ยภาพในอนาคตก็ยังเป็นภาพของการเติบโตอยู่ถ้าเท่ากับห้าสิบก็เรียกว่าไม่ได้มีการเติบโตแล้วก็ไม่ได้หดตัวแต่ถ้าต่ำกว่าห้าสิบเนี่ยภาพในอนาคตจะเป็นภาพของการหดตัวนะครับถ้าเราดูกันแล้วเนี่ยการสำรวจในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นตัวเลขล่าสุดแล้วนะครับตัวเลขภาพรวมยังสูงกว่าห้าสิบกันเกือบทุกภูมิภาคเลยเกือบทุกประเทศเลยนะครับโดยเฉพาะฝั่งสหรัฐและฝั่งยุโรปเนี่ยเรียกว่าตัวเลขร้อนแรงมากเลยทีเดียว พุ่งไปสูงถึงประมาณ ห้าสิบแปดถึงหกสิบ เลยนะครับซึ่งตัวเลขอันนี้ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงก่อนมีโควิดอ่ะขึ้นไปสักประมาณ ห้าสิบสี่ ห้าสิบหก ก็ถือว่าร้อนแรงแล้วนะครับตอนนี้ถือว่าภาพรวม ในอนาคตเนี่ยยังดูสวยงามอยู่เออในทางกลับกันครับของจีนเนี่ย พี เอ็ม ไอ ก็กลับลงมาต่ำกว่า ห้าสิบ แล้วนะครับหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของเอ่อเศรษฐกิจเขา first in first out ครับเข้ามาสู่เฟสของการฟื้นตัวก่อนก็เข้าสู่เฟสของภาวะปกติก่อนภาพรวมมันก็เลยกลับมาดูชะลอตัวอย่างที่สองครับก็มีเรื่องของการขาดแคลนเอ่อพลังงานรวมไปถึงเรื่องของโควิดที่กลับมาระบาดด้วยภาพรวม พี เอ็ม ไอ มันก็เลยดูชะลอตัวไปบ้างนะครับในส่วนของเวียดนามเนี่ยที่เราทางเราก็มีแนะนำเข้าไปในพอร์ตนะครับก็ไปดูกันแล้วเนี่ย พี เอ็ม ไอ กลับมาฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งจากลงไปต่ำกว่าห้าสิบแต่จุดต่ำสุดที่ประมาณ สี่สิบจุดสอง เนี่ยฟื้นตัวกลับขึ้นมาที่ ห้าสิบสองจุดหนึ่ง แล้วภาพกลับมาสดใสครั้งหนึ่งนะครับโดยภาพรวมโดยสรุปนะครับก็คือ พี เอ็ม ไอ ชี้ว่าในอนาคตเนี่ยเศรษฐกิจยังสดใสอยู่แล้วก็ในฝั่งประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยก็ยังดูสดใสกว่าประเทศที่เป็นประเทศตลาดเกิดใหม่นะครับหรือว่า อี เอ็ม นะครับ ไปกันต่อที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อครับก็พอตัวเลขผู้ติดเชื้อน้อยลงเนี่ยมันก็เลยทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจฟื้นกลับมาอย่างที่เราเห็นไปครับอย่าง พี เอ็ม ไอ ก็ฟื้นตัวทีนี้ไปดูกันหน่อยว่า ในเคสของผู้เสียชีวิตเนี่ยเราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นเวียดนามยุโรปนะครับสหรัฐแม้ทั้งไทยเนี่ยอัตราการเสียชีวิตก็มีแนวโน้มที่จะลดลงมาครับหรือว่าอยู่ในระดับต่ำเมื่อเทียบกับช่วงช่วงเพิ่งระบาดใหม่ๆเลยอันนี้จะเห็นชัดมากนะครับภาพรวมมันก็เลยทำให้เห็นว่าโอเคตัวเลขผู้ติดเชื้ออาจจะเพิ่มขึ้นก็จริงแต่พอ มีตัวเลขผู้เสียชีวิตไม่ได้สูงมากแล้ว อัตราการเสียชีวิตไม่ได้เลวร้ายหรือน่ากลัวเหมือนช่วงก่อนหน้านี้ การกลับมาปิดเมืองเนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ โดยเฉพาะฝั่งประเทศพัฒนาแล้วอย่างฝั่งยุโรปหรือว่าสหรัฐนะครับ ก็เลยยังหนุนให้ตัวเลขทางเศรษฐกิจน่าจะเติบโตต่อไปครับ ความกังวลตรงนี้ก็น่าจะลดลงไปนะครับ
ก็ต้องบอกว่าโดยสรุปครับผมณตอนนี้เองเนี่ยในส่วนของตัวเศรษฐกิจนะครับก็ยังอยู่ในโซนที่มีแนวโน้มการขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของตัวฝั่งประเทศพัฒนาแล้วนะครับซึ่งณตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่ามันก็จะยังสะท้อนมาที่ผลประกอบการให้ยังมีแนวโน้มประกาศมาได้ดีมากกว่าคาดได้เรื่อยๆเพียงแต่ว่าแน่นอนครับสิ่งที่มันเริ่มมีมันเริ่มสะท้อนออกมาก็คือณตอนนี้ในส่วนของตัวเศรษฐกิจเองอาจจะใกล้ที่จะผ่านจุดพีคไปเป็นที่เรียบร้อยก็เลยทำให้ในส่วนตัวเศรษฐกิจเองอาจจะมีลักษณะขยายตัวแต่ชะลอลงแล้วก็จะสะท้อนมาที่ในส่วนของตัวผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนต่างๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้มุมมองของทาง Finnomena เองเนี่ยค่อนข้างเป็นมุมมองในเชิงบวกต่อสินทรัพย์เสี่ยงโดยเฉพาะยิ่งครับในส่วนของตัวกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วครับผม
ก็เราไปต่อกันนะครับ ในด้านของ ราคาพลังงานกันบ้างนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็กลับมากดดันตลาดหุ้นทั่วโลกโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ไปติดตามกันหน่อยครับ ในเส้นสีดำกับเส้นสีแดงเนี่ยก็เป็นราคาพลังงานที่ใช้กันในฝั่งยุโรปนะครับ ก็คือราคาแก๊สเส้นสีดำแล้วก็ราคาถ่านหินนะครับ จะเห็นว่าก็ปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับ ลดความร้อนแรง ลดความกดดัน แรงกดดันลงไปนะครับ เช่นเดียวกับ เจ้าตัวราคาแก๊สด้วยนะครับ ที่อยู่ในฝั่งสหรัฐก็ปรับตัวลงมาเช่นเดียวกัน ล่าสุดราคาน้ำมันก็มีการ rebound กลับขึ้นไปบ้างครับ แต่เรามองแล้วว่าไอแรงกดดันจากพลังงานเนี่ยน่าจะอย่างน้อยๆใกล้จะผ่านจุดสูงสุดไปแล้ว หรือเราได้ผ่านจุดสูงสุดไปแล้วเมื่อเดือนตุลาคมนะครับ ภาพรวมข้างหน้าเนี่ยแรงกดดันต่อเงินเฟ้อมีแนวโน้มที่จะลดลงครับ คำถามคือเราลดลงอย่างไรเราไปดูภาพต่อไปนะครับ เราไปดูกันที่ปริมาณการผลิตครับ แล้วก็ปริมาณความต้องการน้ำมันครับ ในแท่งสีดำๆนะก็เป็นการเอาความต้องการนะครับ ลบกำลังการผลิตนะครับ ถ้าแท่งกลับตัวขึ้นมาหันชี้ขึ้นไปข้างบนเนี่ยก็แสดงว่าความต้องการเนี่ยยังเยอะกว่ากำลังการผลิตนะครับ ซึ่งเราต้องยอมรับว่าตอนนี้ความต้องการก็เยอะกว่ากำลังการผลิตนะครับ แต่จะเห็นแนวโน้มแล้วว่ามันไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับ ความต้องการเนี่ยก็ห่างกับกำลังการผลิตประมาณนี้ แล้วก็มีแนวโน้มจะลดลงนะครับ ก็อย่างน้อยๆครับ เราเห็นแล้วว่าเนี่ยแหละครับ เป็นสัญญาณหนึ่งที่ชี้แล้วว่าหลังจากนี้เนี่ย supply หรือว่าการผลิตเนี่ยน่าจะเริ่มกลับขึ้นมาได้เรื่อยๆ ล่าสุดไปดูตัว rig count เนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่า rig count ทั่วโลกเริ่มเพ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 ิ่มขึ้นมาละนะครับ รวมไปถึงภาพที่เห็นนะครับ คือตัวเลขคาดการณ์ราคาน้ำมันจากนักวิเคราะห์ซึ่งเรารวบรวมมาจากทางบลูมเบิร์กเนี่ยในอนาคตเนี่ยเขาก็มองว่าคาดการณ์ราคาน้ำมันเนี่ยมีแนวโน้มจะปรับตัวลดลงนะครับ มีไม่เยอะมากนะครับที่มองว่าในอนาคตเนี่ยราคาน้ำมันจะปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ ดังนั้น จากเรื่องของความต้องการกำลังการผลิตแล้วก็เรื่องของคาดการณ์ในอนาคตเนี่ยเราเราก็เลยสรุปอย่างที่บอกไปครับว่าน่าจะใกล้ผ่านจุดพีคหรือได้ผ่านจุดพีคไปเรียบร้อยแล้วนะครับแรงกดดันด้านนี้น่าจะลดลงไปได้แล้ว ในส่วนของสิ่งที่ต้องจับตามองครับที่เป็นปัจจัยหนุนเงินเฟ้อขึ้นมาก่อนหน้านี้คือค่าจ้างแรงงานครับตัวค่าจ้างแรงงานเนี่ยหนึ่งครับมันเกิดจาก supply ของแรงงานหรือคนที่ไปสมัครงานเนี่ยยังไม่ได้กลับไปสมัครงานครับการจ้างงานก็เลยต้องเรียกว่าเพิ่มค่าจ้างเพื่อเพื่อจูงใจให้กลับมาทำงานนะครับในส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะคนยังได้สวัสดิการแรงงานที่ดีอยู่โดยเฉพาะในสหรัฐเนี่ยพอเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นมาเราก็ไปดูค่าจ้างกันหน่อยว่าเพิ่มขึ้นจริงไหมล่าสุดค่าจ้างก็เพิ่มขึ้นจริงๆครับเมื่อเทียบกับแบบไตรมาสต่อไตรมาสนะก็เรียกว่าเป็นอัตราที่เพิ่มขึ้นมากที่สุดในรอบยี่สิบปีเลยทีเดียวก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่กดดันเงินเฟ้อนะครับแต่เราก็มองเช่นเดียวกันว่าเงินเฟ้อ ก็น่าจะใกล้ผ่านจุดพีคไปแล้วนะครับโดยที่เราคาดว่าหนึ่งอ่ะสวัสดิการแรงงานเนี่ยก็น่าจะเริ่มลดลงไปแล้วล่ะครับนะพอสวัสดิการแรงงานลดลงไปคนก็ต้องออกมาหาเงินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะไม่รวดเร็วออกมาทันทีทันใดภายในเดือนเดียวแต่ในอนาคตมีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับเราไปดูภาพต่อไปก็คือในแง่ของการเปิดเมืองนะครับก็อันต่อไปนะครับอันต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการเปิดเมืองนะครับทำให้มีการเปิดโรงเรียนพอเปิดโรงเรียนเนี่ย ก็คาดว่า ผู้ปกครองเนี่ยจะมีเวลามากขึ้นนะครับหลายๆท่านผมก็เข้าใจว่าตอนนี้ก็ เริ่มเริ่มจะมีเวลามากขึ้นละเตรียมตัวให้บุตรหลานกลับไปที่โรงเรียนพอผู้ปกครองมีเวลามากขึ้นเนี่ยเอ่อก็จะกลับไปหางานพร้อมกันกับเมื่อสักครู่นี้ที่ผมบอกเรื่องของสวัสดิการที่ลดลงไปเนี่ยมันก็เลยจะไปกดดันทำให้ค่าจ้างแรงงานเนี่ยที่เพิ่มขึ้นอ่ะปรับตัวลดลงพอพอพอลดลงเสร็จเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยก็น่าจะผ่านจุดพีคไปได้ในอีกไม่นานนะครับตรงนี้เราก็เลยมองข้ามไปแล้วว่าเรื่องของพลังงานก็ไม่กดดันละเรื่องของค่าจ้างแรงงานก็น่าจะมีแนวโน้มที่จะลดลงครับดังนั้นแล้วในอนาคต เรื่องนี้น่าจะชะลอแรงกดดันต่อตลาดหุ้นนะครับในอนาคตในช่วงหลังจากนี้ต่อเนื่องจนถึงต้นปีหน้านะครับ พอเป็นอย่างนี้เราก็ไปเช็คกันหน่อยว่าตลาดการเงินมองอย่างไรนะครับ ยู เอส Break Even Inflation คือมุมมองอัตราเงินเฟ้อในอนาคตของ ตลาดการเงินนะครับซึ่งมุมมองระดับสิบปีก็เป็นเส้นสีเหลืองมุมมองระดับห้าปีก็เส้นสีฟ้านะครับภาพรวมก็คือปรับตัวลงมานะแม้ล่าสุดจะเริ่มกลับตัวขึ้นไปแต่ก็ยังไม่ได้ทำ ไฮใหม่หรือยังไม่ได้ทำจุดสูงสุดใหม่นะครับภาพรวมก็มองว่ามันก็เริ่มรับข่าวเหมือนกันครับตลาดเริ่มรับข่าวมุมมองนี้เหมือนกันดังนั้นแล้วเช่นเดียวกันครับเราก็เลยเชื่อว่าตลาดมองอย่างนี้เช่นเดียวกันแรงกดดันก็น่าจะน้อยลงนะครับ ในส่วนตัวที่จะกลับมากระตุ้นเศรษฐกิจเมื่อสักครู่คุณพีทก็พูดไปว่าตลาดเนี่ยเอ่อเศรษฐกิจยังเติบโตอยู่แต่เริ่มมีอัตราการเติบโตที่น้อยลงซึ่ง ไอโครงสร้างพื้นฐานนี่แหละครับที่คุณไบเดนเคยได้พูดเมื่อปีที่แล้วครับเป็นที่ฮือฮากันเนี่ยก็เริ่มจะได้รับการอนุมัติแล้วนะครับก่อนหน้านี้เราจะเห็นข่าวว่าร่างโครงสร้างพื้นฐานตัวปกติเลยที่ลงทุนในถนนลงทุนใน อินเทอร์เน็ตลงทุนในท่อน้ำนะครับลงทุนในอุตสาหกรรมเก่าทั้งหลายเนี่ยเพื่อพัฒนาให้มัน ใช้งานได้ดีอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับก็ได้รับการอนุมัติแล้วเหลือเพียงให้คุณไบเดนเซ็นอนุมัตินะครับก็ ร่างประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์ครับตัวนี้ก็จะไปกระตุ้นโครงสร้างพื้นฐานตัวปกติพวกถนนอะไรพวกนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ตลาดยังรออยู่คือเจ้าร่าง หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านล้านดอลลาร์นะครับก็ยังติดตามอยู่ว่าแล้วจะผ่านสภาเมื่อไหร่ก็ยังติดในส่วนของสสอยู่สวเนี่ยอนุมัติไปแล้วรอสสอนุมัตินะครับพออนุมัติเสร็จก็จะส่งให้คุณไบเดนเซ็นอีกครั้งหนึ่งซึ่งการผ่านร่างเจ้า หนึ่งจุดสอง ก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นสัญญาณที่ดีครับว่าโอเคร่างถัดมา หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านล้านเนี่ยมีแนวโน้มที่จะผ่านในเร็ววันนะครับถ้าผ่านในเร็ววันแล้วกลุ่มพลังงานสะอาดเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มหนึ่งที่ได้รับข้อดีครับเพราะเราไปดูสัดส่วนแล้วเนี่ยเม็ดเงิน หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านล้านเนี่ยประมาณ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์เนี่ยจะไหลเข้ากลุ่ม Clean Energy แล้วก็ Climate Investment นะครับตัวนี้ก็จะไปกระตุ้นกลุ่มการลงทุนพลังงานสีเขียวนะครับ ไปกันต่อครับในเรื่องของเราก็เข้าสู่ช่วงปลายปีนะครับ เรามักจะมีคำพูดว่า Santa Claus Rally นะครับแต่พอเราไปดูสถิติจริงๆแล้วเนี่ย เราจะพบว่าภาพทางด้านซ้ายมือครับเป็นสถิติค่าเฉลี่ยผลตอบแทนย้อนหลัง สิบ ปีครับของ เอส แอนด์ พี NASDAQ Stock หกร้อย เซ็ต ซี เอส ไอ สามร้อย แล้วก็ Topic นะครับจะเห็นว่าเดือนพฤศจิกายนที่กำลังอยู่กันเนี่ย เอส แอนด์ พี NASDAQ รวมไปถึง Topic เนี่ยมักจะทำผลตอบแทนได้ดีนะครับ average ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวสำหรับภาพทางด้านขวามือเนี่ย ten year win rate เนี่ยแปลเป็นไทยก็คือโอกาสที่เดือนนั้นจะทำผลตอบแทนให้เป็นบวกเนี่ย เอส แอนด์ พี NASDAQ เนี่ยโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือ สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยปิดเดือนด้วยผลตอบแทนเป็นบวกทั้งหมดนะครับเช่นเดียวกับ Topic Santa Claus Rally จะมาในช่วงพฤศจิกายนและจะมามากในส่วนของ ดี เอ็ม หรือว่า Developed Market ตลาดกำลังเอ่อตลาดพัฒนาแล้วนะครับในส่วนฝั่งตลาดเกิดใหม่เนี่ยอย่างเช่น ซี เอส ไอ สามร้อย หรือว่าเซ็ตของบ้านเราเนี่ยภาพยังไม่ค่อยชัดมากนะครับในทางกลับกันกลับจะไปชัดในเดือนธันวาคมมากกว่าเดือนพฤศจิกายนด้วยซ้ำนะครับ
ครับผมก็ในส่วนของตัวมุมมองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวอัตราเงินเฟ้อนะครับก็ต้องบอกว่าณตอนนี้เองเนี่ยก็ยังคงอยู่ในมุมมองที่เราพูดถึงกันเป็นประจำนะครับว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ยในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อเองเนี่ยเป็นปัจจัยชั่วคราวมากกว่านะครับเพียงแต่ว่าณตอนนี้เองเนี่ยมันมีหลายๆปัจจัยที่เข้ามาผลักดันให้เกิดอัตราเงินเฟ้อพุ่งขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่ณตอนนี้เองเนี่ยด้วยความที่ว่าเศรษฐกิจเองได้มีโอกาสที่จะผ่านที่จุดพีคไปแล้วแล้วก็รวมไปถึง ในส่วนของตัวการขาดแคลนกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์ซึ่งนำไปสู่ในส่วนของตัว supply disruption ในช่วงที่ผ่านมาเองนะครับก็ต้องบอกว่ามีแนวโน้มที่เริ่มจะชะลอตัวลงมาเริ่มมี supply เข้าสู่ระบบมากขึ้นก็เลยส่งผลให้ในส่วนของตัวสินค้าโภคภัณฑ์เองเนี่ยเริ่มมีราคาที่ปรับตัวลงแล้วก็ลดแรงกดดันต่ออัตราเงินเฟ้อนะครับผมในขณะเดียวกันก็ต้องบอกว่าในส่วนของตัวการหางานก็เริ่มกลับมาเข้าสู่ระดับปกติอีกครั้งหนึ่งเมื่อเป็นลักษณะนี้ทำให้ในส่วนของตัวค่าจ้างเองที่จะเป็นอีกส่วนหนึ่งของอัตราเงินเฟ้อเองก็มีแนวโน้มที่จะ มีโอกาสเร่งตัวเพิ่มขึ้นน้อยลงซึ่งณตรงนี้เองมันก็จะสะท้อนไปที่ในส่วนของตัวตลาดการเงินที่เริ่ม price in เข้าไปบางส่วนแล้วว่าในส่วนของตัวความคาดหวังเงินเฟ้อเองเริ่มมีการชะลอตัวตามมานะครับซึ่งณตรงนี้เท่ากับว่าในส่วนของตัวเศรษฐกิจเองแม้ผ่านจุดพีคไปแล้วแต่อัตราเงินเฟ้อเองที่เป็นความกังวลว่าจะกดดันให้เกิดภาวะ stagflation ก็คือเงินเฟ้อรุนแรงแต่เศรษฐกิจชะลอตัวเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยลงนะครับเท่านั้นยังไม่พอในอนาคตเองเนี่ยยังมีโอกาสครับที่ในส่วนของตัวร่างกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งในเรื่องของตัว infrastructure แล้วก็เรื่องอื่นเองเนี่ยมีโอกาสที่จะถูกผลักดันออกมาหนุนเศรษฐกิจเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยทำให้ในส่วนของตัวการเติบโตของเศรษฐกิจยังมีโอกาสค่อนข้างสูงที่จะเป็นไปได้ต่อโดยที่โอกาสจะเกิดภาวะ stagflation มีโอกาสเกิดขึ้นค่อนข้างน้อยนะครับแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามณตรงนี้เองเนี่ยเศรษฐกิจเองมีโอกาสจะผ่านจุดพีคไปแล้วค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเองเนี่ยต้องบอกว่าท้ายที่สุดแล้วตัวตลาดเองยังมีโอกาสที่ จะหันกลับมามองหรือหันกลับมาสนใจในส่วนของตัวสินทรัพย์ที่มีโอกาสเติบโตที่ดีในระยะยาวอย่างในส่วนของตัวกลุ่มหุ้นเทคโนโลยีหรือในส่วนของตัวกลุ่มหุ้น healthcare ที่สอดคล้องไปกับการเติบโตเชิงโครงสร้างในระยะยาวแล้วก็มีความผันผวนต่อภาวะเศรษฐกิจหรือวัฏจักรเศรษฐกิจที่น้อยกว่าครับผม ครับซึ่งณตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่าทำให้ในส่วนของทาง Finnomena เองในส่วนของตัว Fund Recommend หรือกองทุนแนะนำประจำเดือนนี้ครับก็จะเป็นไปในส่วนของตัวกอง เค เอฟ Infra ครับผมซึ่ง เค เอฟ Infra ครับผมจะลงทุนในส่วนของตัวกองทุนหลักก็คือ Credit Suisse Credit Suisse Infrastructure Equity Fund นะครับเป็นกองทุนที่ลงทุนในส่วนของตัวโครงสร้างพื้นฐานทั่วโลกทั้งในลักษณะที่เป็น Old Infra หรือในส่วนของตัว Infrastructure หรือโครงสร้างพื้นฐานที่เรารู้จักกันในอดีตเช่นในส่วนของตัวท่อส่งน้ำมันประปาทางด่วนโรงไฟฟ้าลักษณะนั้นนะครับผมรวมไปถึงในส่วนของตัว Infrastructure หรือโครงสร้างพื้นฐานที่เป็น New Infrastructure ก็คือโครงสร้างพื้นฐานแบบใหม่อย่างเช่นในส่วนของตัวพวก Clean Energy หรือในส่วนของตัวพวก หรือในส่วนของตัวโครงสร้างพื้นฐานแบบใหม่เช่นในส่วนของตัว Renewable Energy หรือ Clean Energy หรือแม้กระทั่งในส่วนของตัว Waste Collection and Disposal ก็คือในส่วนของตัวการบำบัดน้ำเสียหรือกำจัดของเสียต่างๆนะครับผมซึ่งณตรงนี้ครับผมในส่วนของตัว Credit Suisse เองมีจุดเด่นก็คือการปรับสัดส่วนการลงทุนที่ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในจังหวะนั้นๆจะเห็นได้ว่าในอดีตเองเนี่ยในช่วงประมาณสัก คิว สี่ สองพันยี่สิบ หรือไตรมาสสุดท้ายปีที่แล้วซึ่งมีความเป็นไปได้สูงที่ในส่วนของทางคุณโจไบเดนจะมีโอกาสชนะเลือกตั้งณตรงนี้เองในส่วนของตัวกองทุนรวมก็มีการปรับเพิ่มเติมในส่วนของตัว Renewable Energy ซึ่งจะได้รับผลกระทบเชิงบวกจากในส่วนของตัวการผ่านร่างกระตุ้นเศรษฐกิจของเขาที่เน้นในเรื่อง Clean Energy เป็นหลัก แต่หลังจากนั้นเองเมื่อมีการรับข่าวเข้าไปมาก ก็มีการปรับลดสัดส่วนลงมา และก็จนกระทั่งณปัจจุบันครับ ปลายไตรมาสที่สามที่ผ่านมา ก็ได้มีการปรับสัดส่วนเพิ่มเติมขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เมื่อสถานการณ์เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นว่าผลสุดท้ายแล้ว ในส่วนของตัว ในส่วนของตัว มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจณตรงนี้จะมีโอกาสผ่านมาในเร็ววันนี้นะครับ ซึ่งก็เลยทำให้ในส่วนของตัว เคฟ Infra เองเนี่ยเป็นลูกผสมระหว่างในส่วนของตัวกองทุนโครงสร้างพื้นฐานทั่วไปที่สามารถทำหน้าที่เป็นในส่วนของตัวหุ้น defensive ได้ และในขณะเดียวกันก็มีโอกาสที่จะเติบโตสอดคล้องกับในส่วนของตัว megatrend หรือในส่วนของตัวแนวโน้มระยะยาวได้ในอนาคตนะครับ เราก็เลยแนะนำครับผมในส่วนของตัวกองทุนนี้ว่าเป็นกองทุนที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งในช่วงเดือนนี้นะครับผม สำหรับนักลงทุนท่านใดที่สนใจลงทุนก็สามารถลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน Finnomena นะครับผมซึ่งณตอนนี้ Finnomena ของเราสามารถซื้อขายกองทุนได้ทั้งหมด ยี่สิบสอง บลจ.เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หากผู้ฟังท่านใดสนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อทีม Investment Advisor ได้โดยตรงที่ ไลน์ at at FinnomenaPort นะครับผมหรือโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ โดยทางเราครับผมจะมีเจ้าหน้าที่พยายามรีบติดต่อกลับนักลงทุนให้เร็วที่สุดนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่สุดของแหล่งความรู้สู่แพลตฟอร์ม และการให้คำปรึกษาด้านการลงทุน กับ Finnomena ที่เดียวที่ให้ประสบการณ์การลงทุนที่ครอบคลุมมากที่สุด สู่การปลดล็อกศักยภาพการลงทุนที่ปลอดภัยเท่ากับธนาคาร มีความเป็นกลางในการเลือกกองทุนรวม และการให้คำปรึกษา เพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่นักลงทุน เผยศักยภาพการลงทุนได้แล้ววันนี้ที่ finnomena ดอท คอม หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Finnomena ได้ทั้ง iOS และ Android Finnomena Unlock Your Investment Potential.